สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ แบงค์ภาษีเจริญนะครับ วันนี้ผมจะมาดู พามาดูนะครับ สมเด็จนะครับสามชั้นหลวงพ่อโชติวัตโนนะครับ องค์แล้วก็สมเด็จสามชั้นแกว่งตุ้มของอาจารย์แผงนะครับ บ้านไทรตลิ่งชันนะครับ อันนี้นะครับคือสมเด็จสามชั้นแกว่งตุ้มนะครับ ของหลวงของอาจารย์แผงนะครับวัดบ้านไทรนะครับคลองตลิ่งชันเนี่ยครับ อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของหลวงพ่อโชตินะครับ พิมพ์จะคล้ายๆกันนะครับลองดูพิมพ์จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ต่างกันที่มีตุ้มกับไม่มีตุ้มครับ อันนี้คือมีตุ้มมีตุ้มก็คือเป็นสมเด็จแกว่งตุ้มของอาจารย์แผง ส่วนองค์นี้เป็นของหลวงพ่อโชติวัตโนครับ นี่เราก็มาดูของตาแผงกันก็ได้ครับ อาจารย์แผง อาจารย์แผงเนี่ยนะครับ อาจารย์แผงบ้านไทรสมัยก่อนนะครับ ท่านดังมากเรื่องมนต์มหาเสน่ห์นะครับ ผมสมเด็จของท่านเนี่ยขึ้นชื่อเลย ถ้าใครได้เป็นศิษย์ท่านและมีสมเด็จแกว่งตุ้มนะครับ บ้านไหนมีลูกสาวเขาจะกลัวมากครับเขากลัวเอาสมเด็จเนี่ยไปใส่กับน้ำในแก้วแล้วให้ลูกสาวบ้านนั้นกินนะครับ เพราะเคยมีประวัติมาว่า มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ ผู้ชายชอบผู้หญิง แต่ผู้หญิงนั้นไม่ชอบนะครับ ผู้ชายคนนั้นนะครับ เลยเอาสมเด็จมหาเสน่ห์องค์เนี้ยครับใส่ไปในแก้วน้ำนะครับ และแกว่งนะครับ จะไปให้สาวคนนั้นกินนะครับ เหมือนคล้ายๆการโดนของนะครับ และลูกสาวบ้านนั้นนะครับ ก็ตกเป็นแฟนของผู้ชายคนนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่มาคร่าวๆของสมเด็จแกว่งตุ้มอาจารย์แผงนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ จะมีตุ้มเขาถึงเรียกกันว่าสมเด็จแกว่งตุ้ม ตุ้มก็คือตรงนี้ครับ จะมีตุ่ม มีตุ่มทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นของตาแผงนะครับ มีตุ่มนะครับ ถ้าไม่มีตุ่มไม่ใช่นะครับ ต้องมีตุ่มนะครับ ส่วนอันนี้คือของหลวงพ่อโชติวัตโนครับ จะมีความยาวกว่า พิมพ์คล้ายกันนะครับ ลองสังเกตดีๆ พิมพ์คล้ายกัน แต่หูต่างกันหนึ่งหู ของอาจารย์แผงจะใหญ่กว่าของพ่อโชติ รูปทรงของตัวองค์พระ จะเล็กกว่าของตาแผงนะครับ และจะมีขนาดที่ยืดยาว ต่อของอาจารย์แผงจะเป็นแบบว่าป้อมๆครับ ทรงป้อมๆหน่อย เนี่ยครับ ถามว่าทำไมสมเด็จสององค์นี้เนื้อหาคล้ายคลึงกัน เนื่องจากอาจารย์แผงวัดบ้านไทรเนี่ยครับ ท่านเป็นคนกดพระให้หลวงพ่อโชติวัตโน ท่านเป็นฆราวาสเบอร์ต้นๆของตลิ่งชันเลยครับ ในสมัยยุค24นะครับ ท่านเก่งมากเรื่องเสน่ห์นะครับ และท่านก็เก่งมากเรื่องการกดบล็อกพิมพ์พระอะไรพวกนี้ครับ หลวงพ่อโชติก็เลยให้ อาจารย์แผงนะครับ วัดไอ้บ้านไทรนะครับคลองตลิ่งชันนะครับ เป็นผู้กดพระให้ของหลวงพ่อนะครับ มีพิมพ์นี้ที่อาจารย์แผงกดให้ แล้วก็ยังมีพิมพ์ขุนแผนนะครับ ขุนแผนของหลวงพ่อโชติเลย อาจารย์แผงท่านเป็นคนกดพิมพ์ให้นะครับ เนื่องจากท่านมีมวลสารของมหาเสน่ห์นะครับ ผงมหาเสน่ห์นะครับ ที่มอบให้หลวงพ่อนะครับ ก็เอามารวมอยู่ในพระพิมพ์นี้แล้วก็พิมพ์ขุนแผนอีกด้วยครับ นี่ครับสังเกตได้ครับเนี่ยคนจะสงสัยเฮ้ยถ้ามองผิวเผินไม่สังเกตดีๆจะคิดว่าเอ้ยของที่เดียวกันแน่เลยแต่ถ้าจำพิมพ์ได้ลักษณะของพระได้จะรู้ว่าต่างกันครับ ต่างกันเห็นได้ชัดเลยครับเนี่ยยิ่งเอามาเทียบกันยิ่งต่างกันเลยเห็นได้ชัดเลยหูสององค์เนี้ยคนละแบบเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจุดการดูนะครับและทีนี้ผมก็จะมาสอนดู พิมพ์พระของหลวงพ่อโชติบ้างนะครับสามชั้นหูบายศรีนะครับ นี่ครับ ก็พิจารณาอย่างแรกเลยนะครับเราดูพิมพ์ก่อน หูเป็นใบสีเล็กๆ แขนกลมร่องลึกนะครับชั้นแต่ละชั้นลึกนะครับอย่างที่ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆที่ผมทำลงไปนะครับจะรู้นะครับว่าสมเด็จของหลวงพ่อโชติลึกนะครับชัดเจนนะครับพิมพ์ชัดเจนซุ้มคม นะครับซุ้มคมเลยนะครับเนี่ยดูดี คมจัดเลยนะครับซุ้ม ขอบข้างครับผม ขอบข้างก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับขอบข้างจะเป็นประมาณนี้ นี่ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างนะครับนี่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับมันมีบิ่นหน่อยนะครับมีบิ่นตรงนี้หน่อยนึงนะครับเนื่องจากเจ้าของพระเดิมนะครับเขาวางพระซ้อนๆกันนะครับเลยการเสียดสีนะครับทำให้ เนื้อพระบิ่นออกไปนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับการแบบว่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่ารับคมของเนื้อผงนะครับที่แบบนูนปิ้นๆนะครับก็คือเหมือนการมีการเก็บตะไบนะครับ มีการเก็บขอบนะครับนี่ พระพิมพ์นี้มีการเก็บขอบนะครับ สังเกตดีๆจะมีเหมือนรอยคราบกับคราบเนี่ยครับเหมือนแทงๆเสี้ยนๆเนี่ยครับ ด้านหลังก็มีครับตรงนี้ด้านหลังก็มีเนี่ยครับ เหมือนโดนการแบบว่า อันนี้ส่วนตัวผมนะผมมองว่าเกิดจากบล็อกนะครับเนี่ยเส้นเนี่ย จากบล็อกหินมีดโกนนะครับเกิดจากในบล็อกนะครับเส้นพวกนี้นะครับเขาเป็นเส้นของในบล็อกนะครับ หรือไม่ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ เจอพิมพ์นี้นะครับลองหันหลังดูได้นะครับหลังก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับเป็นเส้นแบบที่ผมให้ดูนี่เลยนะครับเพราะพระออกมาจากบล็อกเดียวกันครับก็ต้องเป็นทุกองค์ครับ ผมพูดถูกไหมครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ พิมพ์ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไว้ผมจะหากล้องดีๆมาส่องให้ดูเนื้อกัน กล้องนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี่ครับเนื้อหานะครับยุค24นะครับนี่ สมัยยุค24นะครับเนี่ยเนื้อหาจัดจ้านประมาณนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ พอเข้าใจนะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับฝากพี่ๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันข้างหน้าผมจะเอาพิมพ์ไหนของหลวงพ่อโชติมาให้ดูอีกรอติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ